ค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่กรุงเทพนะคะ อยู่ที่พยอมทองนะคะ บ้านเราไม่ได้อยู่บ้านแพ้วนะคะ วันนี้จะให้ทุกคนได้เห็นต้นมะละกอนะคะ ที่เราทานลูกแล้วนะคะ แล้วเราก็เอาเม็ดแก่เนี่ยมะละกอสุกเอามาโปรยนะคะ แล้วเขาก็จะขึ้นค่ะ เราจะให้ดูต้นนี้นะคะ ซึ่งเราได้ตอนไปแล้ว ตอนมะละกอนะคะ ซึ่งเห็นแต่ตอที่เราถุงพลาสติกครอบไว้นะคะ เพื่อไม่ให้โดนน้ำฝน โดนต้นเขาแล้วเขาจะเน่านะคะ นี่ขึ้นมา2ต้น เห็นไหมคะ เขาแตกกิ่งมาโคนเขาจะใหญ่มาก แต่ตรงเนี้ยดินมันน้อย กลัวเขาว่าเขาจะไม่โตนะคะ เราก็จะมีวิธีโดยการ เราจะตอนเขานะคะ แต่ต้นนี้กิ่งนี้น่าจะใหญ่ น่าจะไม่ได้แล้ว เพราะว่าก็ต้องปล่อยนะคะ เนี่ยลูกเต็มคอเลย เห็นไหมคะ ลูกเต็มคอเลย แต่คราวนี้มันมีกิ่งนี้อีกต้นหนึ่งนะคะ มีอีกต้นหนึ่ง เดี๋ยวเราจะตอนต้นนี้นะคะ ตอนมะละกอ เอาไปปลูกบ้านแพ้วนะคะ ต้นนี้น่าจะตอนได้ค่ะ ค่ะ มะละกอนะคะ นี่ เดี๋ยวตอนที่ตอนเนี่ยเราก็จะทำให้ดูนะคะ ตอนยังไง เราก็เรียนรู้มาจากใน YouTube นะคะ ที่เขาสอนนะคะ จริงๆเราทำอะไรไม่เป็นเลย เราก็แค่ทดลองว่าเรามีมะละกอที่บ้าน เราก็เลยจะลองตอนดู ตอนนี้เราตอนไปแล้วนะคะ ไป2ต้น 2กิ่งมันแตกขึ้นมา เราก็เลยเอาไปปลูกบ้านแพ้วแล้วนะคะ เดี๋ยวไว้ตอนเนี้ย ตอนมะละกอเราจะถ่ายให้ดูนะคะ ว่าตอนยังไง ใครมีก็เอาไว้ตอนเล่นๆก็ได้ค่ะ งามมากเลยต้นนี้ลูกเต็มคอเลย แต่ถ้าเขาติดนะคะ ติดลูกแล้วเนี่ยไม่รู้ว่าจะใหญ่ไหม เพราะว่าพื้นตรงเนี้ยมันไม่ค่อยมีดินนะคะ นี่ก็เราก็ฟักทองนะ ที่ได้มาจากบ้านแพ้เรากินมานึ่งมาต้มแล้ว มันขึ้นค่ะ เอามาโปรย เดี๋ยวเราจะแยกเอาไปปลูกบ้านแพ้ว นี่โคนมะละกอใหญ่มาก สังเกตว่าแถวเนี้ยมันเป็นปูนใต้ล่างนะคะ เป็นปูน แต่เขาก็เป็นพืชล้มลุกนะคะ ถ้าเขาอยู่ได้เราก็จะได้กินลูกเขาอะค่ะ อันนี้ก็กำลังติดดอกมีต้นนี้แล้วนะคะ เราให้ดูว่าเราจะตอนนะ เราก็มีอีกต้นหนึ่ง เดี๋ยวจะให้ทุกคนที่เข้ามาชมได้ดูนะคะ ต้นนี้นะ มะละกอเห็นไหมคะ นะคะต้นนี้กำลังเหมาะสมเลยนะคะ อันนี้เราทานแล้วเราก็มาโรยมันก็ขึ้นเองนะคะเนี่ยขึ้นในกระถาง เดี๋ยว ไปบ้านแพ้วนะคะ เราก็จะเอาไปปลูกด้วย ต้นหม่อนนี่ขึ้นง่ายมากนะคะ เราปลูกไว้ 2-3 ต้นในกระถาง เราตัดกิ่งเขาแล้วก็มันก็ขึ้นนะคะ มาปักขึ้นง่ายนะคะ ต้นหม่อนนี่ขึ้นง่ายมาก เนี่ยนะคะมะละกอ อันนี้เราจะตอนต้นนี้นะคะ เดี๋ยวตอนที่ตอนมะละกอเราจะทำให้ดูนะคะ นี่ก็อีกต้นหนึ่ง ถ้าจะตอนก็จะได้สัก 2-3 กิ่งนะคะ 2-3 ต้นสินะ อันนี้เราก็ตัดต้นนี้ไปแล้ว แล้วตอนเราก็ตัดต้นนี้ออกไป แล้วก็พลาสติกครอบเพื่อไม่ให้เขาเปียกน้ำนะคะ อันนี้ต่อเขาใหญ่ คือตรงเนี้ยมันจะเป็นอิฐซะเยอะมากกว่านะคะ ดินมันจะน้อย อันนี้ได้ต้นหนึ่ง ถ้าเขาสามารถอยู่ได้เราก็จะปล่อยเขานะคะ เราก็จะได้กินลูกเขาเหมือนกัน ต้นนี้ก็น่าจะปล่อยไว้อะค่ะ ปล่อยเขาไว้ ถ้าเขารอดเราก็ได้กินลูก อันนี้มะม่วงเรากินแล้วก็มาโยนโยนมันก็ขึ้นอีกค่ะ เนี่ยค่ะ เป็นมะม่วง ลูกสีม่วงๆค่ะ นะคะ นี่ เดี๋ยวเราจะต่อต้นนี้นะคะ ต้นนี้เหมาะสมมาก ไม่เล็กไม่ใหญ่จนเกินไปนะคะ ค่ะ เดี๋ยวตอนเราจะทำให้ดูนะพรุ่งนี้ ค่ะ วันนี้เราก็จะมาสาธิตเรื่องการ ตอนมะละกอนะคะ คือต้นนี้นะ คือต้นเขาก็ ไม่ได้ใหญ่มากนะ เขากำมือหนึ่งขนาดนี้นะคะ คิดว่าถ้าไม่เอาเขาตอนเขาเนี่ยเขาจะต้องตายเพราะว่าข้างล่างเนี่ย อิฐมันเยอะนะคะ มีอิฐบ้านเราเองนะคะ เรากินแล้วเราก็เอาเม็ดมาโรยมันก็ขึ้น เราเสียดายต้นเขาค่ะ ก็จะมาวิธีการตอนมะละกอนะคะ ที่เราเสียดายก็มีมีด มีกะปิ มีกากมะพร้าว ละเอียดนะคะ ใส่ถุงห่อแล้วมัดให้แน่นนะคะ ไปจุ่มน้ำไว้ จุ่มน้ำให้มันตึงๆเลยนะคะ แล้วก็เชือกเอาไว้มัด เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าตอนยังไง ค่ะ เริ่มเลยนะ เราจะบั้งตรงนี้นะคะ ให้เป็นรูปสามเหลี่ยม ใต้ตานะคะ ใต้ตาลงมา ฉลับฉลับหน่อยนะคะ แค่นี้พอนะคะ แล้วเราก็เอามีดออกนะคะ เราก็อาจจะหา เศษไม้ก็ได้นะคะ เพื่อจะดันเขา ดันให้มันปากมันอ้าหน่อยนะคะ นี่ค่ะ เป็นอย่างนี้นะ เราก็ดันเข้าไปหน่อยนะคะ เราก็โยกๆหน่อยนะ นะคะ ดันเพื่อให้ปากเป็นปากฉลามนะคะ เพื่อรากเขาเนี่ยจะได้ออกตรงนี้นะคะ ให้อากาศเข้าไปได้ พอได้อย่างนี้แล้ว เราก็เอากะปินะคะกะปิ เอาขึ้นมาค่ะ แต่ถ้ามันแข็งก็ผสมน้ำได้นะคะ นี่ค่ะ แล้วก็แปะลงไปนะคะ พวกนี้เป็นหัวเชื้อที่ดีนะคะกะปินะคะ เป็นหัวเชื้อที่ดี แทนหัวเชื้อได้เลยค่ะ ทาไปรอบๆนะคะ รอบๆที่เราบั้งนะคะ เนี่ยค่ะ ให้เขาเข้าไปในนี้นะ รอบๆ ซึ่งเป็นการเร่งหัวเชื้อนะ พอเสร็จแล้ว เราก็เอาอันนี้นะคะ ที่เราเตรียมไว้ แล้วก็บั้งตรงนี้หน่อยหนึ่งเจาะเป็นรูๆนะคะ สังเกตจะมีน้ำ เนี่ยเราบั้ง พอเราบั้งเสร็จแล้วเราก็ปักเข้าไปค่ะ นี่นะคะบีออกนะคะ แล้วเราก็ใส่เข้าไปแบบนี้นะคะ นี่คือการตอนมะละกอนะคะ แล้วเราก็เอาเชือกผูกนะคะ เชือกผูกกับต้นไว้ให้แน่น ไม่ยากนะคะ ทุกคนทำได้ค่ะ ดิฉันก็ทำไม่เป็นนะ ถ้าพูดถึงอ่ะ พอครั้งแรกดิฉันทำว่าศึกษาแล้วลองทำมันทำได้ค่ะ คือตอนนี้เราก็ปลูกอยู่บ้านแพ้วนะ เดี๋ยวเราว่าเราจะไปถ่ายที่บ้านแพ้วให้ดู อันเนี้ยน้ำเขาไหลเห็นไหมคะ ถ้ามันใหญ่ไปเราก็เอาออกใหม่ เราก็ผูกใหม่ ผูกอย่างเงี้ยค่ะ เราก็ทำอย่างเงี้ยค่ะ <laughs> ไม่ได้ยาก ทำง่ายๆ อยู่ประมาณสัก40 วันนะคะ เขาจะออกราก เขาจะมีรากออกมา แต่ช่วงนี้ไม่ใช่ช่วงหน้าฝนเนี่ย เราก็ต้องรดน้ำ วันละครั้งก็ได้นะคะ เนี่ยค่ะ แล้วก็ผูกไว้อย่างเงี้ยค่ะ แค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วนะ แต่ถ้าเราไม่แน่ใจไม่ชัวร์ มัดอีกทีค่ะ เอาให้แน่น เอาให้แน่นนะ จ้า ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ เนี่ยค่ะ เสร็จแล้ว นี่คือการตอนมะละกอนะคะ เพื่อจะ รากออกประมาณ 40 วันนะคะ 40 วัน 36-40 วัน แล้วก็จะตัดออกนะคะ แล้วก็เอาถุงพลาสติกครอบไว้ หนังกระติกมัด แล้วมันก็จะแตกต้นเล็กๆขึ้นมาตรงนี้อีก มันก็จะโตขึ้นมาอีก เราก็สามารถตอนหรือว่าปล่อยไว้ให้เขามีลูกเลยก็ได้นะคะ โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ อันนี้พอเราตอนเสร็จแล้วนะคะ อันนี้คือการตอนแล้วก็มาลดน้ำหน่อยนะ เติมน้ำให้เขา เพื่อไม่ให้อันนี้มันแห้งนะคะ เขาจะได้ทำให้ มีรากเขาออกนะคะ วันละครั้งนะคะ สังเกตได้ว่า กากมะพร้าวหรือว่าดินแกบที่เราทำเอาไว้เนี่ย มันจะชุ่มน้ำ มันชุ่มน้ำแล้วทำให้ชุ่มชื้นอยู่ตลอดเวลา เพราะว่าฝนไม่ตกแล้วนะคะ ฝนไม่ตกเราก็ต้องรดน้ำให้เขาค่ะ เนี่ยค่ะ รดตอนเช้าหรือตอนเย็นก็ได้ โอเค เรียบร้อย เสร็จแล้วนะคะ วิธีการตอนมะละกอนะคะ อันนี้เสร็จแล้ว แล้วเดี๋ยวอีก 40 วัน เรามาดูกันนะคะ แล้วเราก็จะตัดให้ดูอีกครั้ง เพื่อจะเอามะละกอต้นนี้ไปปลูกบ้านแพ้วนะคะ ค่ะ อันนี้ต้นมะละกอที่เราตอนไปเมื่อตะกี้นะคะ สังเกตได้ว่า เขากำลังจะมีดอกด้วยนะคะ เราตอนเขาแล้วนะคะ ตอนเขาแล้ว แล้วก็จะเอาเขาไปปลูกที่บ้านแพ้วรออีก 40 วันนะคะ ดูซิว่ารากเขาจะออกไหม แต่เราเคยตอนนะคะ ต้นแม่เขามีอยู่ตรงนี้อยู่ต้นหนึ่ง แต่ตอนนี้ได้ตายแล้ว เพราะว่าข้างล่างเป็นอิฐนะคะ มันก็เลยโตไปไหนไม่ได้ ตอนนี้โตอยู่บ้านแพ้วนะคะ มีลูกแล้วด้วย แล้วต้นเขาจะไม่สูงนะคะ เนี่ย ต้นเขาจะเตี้ยพอเรา ถือว่า เราตัดตอนเขาไปแล้วครึ่งต้น แล้วเขาก็จะไม่สูงแล้วนะคะ ต้นนี้เราเคยกินแล้วเราก็มาโรยๆ น่าจะเป็น สายพันธุ์แขกดำนะ ถ้าเราจำไม่ผิด ตรงนั้นก็มีอีกต้นหนึ่งเห็นไหมคะ ข้างหลังเนี้ย มีอีกต้นหนึ่ง ให้ดูเห็นไหมคะ อันนี้ก็กำลังติดดอกนะคะ กำลังโต ซึ่งแยกออกมาจากต้นที่เราเคยตอนนะคะ เห็นไหมคะอันนี้โคนใหญ่นะคะเนี่ยเราเพิ่งตอนไปเราก็ ตอนตรงนี้ไป เราตอนตรงนี้ไปแล้วนะคะเราก็ถุงพลาสติกครอบแล้วก็แตกขึ้นมาเป็นสองกิ่ง สองต้น ต้นนี้เราก็ตอนไปแล้วเราก็ตัดออก ไปตอนแล้วก็ตัดไปเอาถุงพลาสติกครอบเพื่อไม่ให้เขาเน่านะคะเพราะรากเพราะต้นเขาเนี่ยมันเป็นโพรงเดี๋ยวน้ำเข้าไปแล้วเขาก็จะตาย เอาไปตอนแล้วก็ตัดไปแล้วมีรากแล้วเราก็ไปปลูกบ้านแพ้วเดี๋ยวเราไปถ่ายที่บ้านแพ้วให้ดูนะคะว่าต้นเขา ยังมีอยู่นะคะตกลูกแล้วด้วยไม่ตายนะคะ แล้วก็จะมีต้นนี้อีกต้นหนึ่งเดี๋ยวเราดูสภาพก่อนถ้า เขาไปไม่รอดจริงๆเราก็จะตอนเขาอีกนะคะ เอาไปไว้บ้านแพ้วนะคะ ซึ่งเขากำลังตกลูกเลยอ่ะ กำลังต้นงามเลยนะคะซึ่งมีสองต้นที่ ยังมีอยู่ในสภาพที่ดี คิดว่า เลยต้องตอนเสียดายเขาต้นเขาค่ะ นี่นะคะ ค่ะอันนี้จะให้ดูนะคะดินที่เราเอาไปตอนนะคะอันนี้คือเป็นดินที่เราผสมนะคะ อันนี้เป็นแกบนะคะ เขาเรียกอะไรเป็นคล้ายๆเป็นดินแกบดินดำๆนะคะ นี่ แล้วก็ผสมกับกากมะพร้าวละเอียดนะคะเป็นกากมะพร้าวละเอียดจะเป็นแบบนี้นะคะจะมีกากมะพร้าวละเอียดผสมกัน ไม่รู้ว่าคนอื่นทำไงนะดิฉันทำแบบนี้ค่ะ จริงแล้วเราทำไม่เป็นเลยลองผิดลองถูกมา แล้วมันก็มีรากนะคะไม่ตายสักต้นเลย <laughs> ลองไปทำดูนะคะถุงพลาสติกก็เป็นถุงธรรมดาจะเป็นถุงแกงอะไรก็ได้นะคะ ขอเป็นภาชนะพลาสติกผูกให้แน่นค่ะผูกเป็นลูกตุ้มแบบนี้ค่ะพอต่อเราจะ นั่นเราก็เจาะรูนะคะให้มีอากาศหน่อยนะคะเจาะเอาไม้จิ้ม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 รอบๆนี้นะคะ แล้วก็เอามีดกรีดตรงนี้แล้วก็ ติดเข้าไปที่ต้นมะละกอที่เราตอนนะคะ เนี่ยค่ะเดี๋ยวเราก็เสร็จอย่างนี้นะเราก็เจาะรูเอาไม้จิ้มแล้วก็ไปแช่น้ำนะคะให้เขาดูดน้ำถ้ามันหลวมเราก็ผูกให้แน่นอีกนะคะ เนี่ยค่ะไม่ยากนะคะ พอเราห่อเสร็จนะคะเราก็เอามาแช่น้ำค่ะเนี่ยค่ะ ถ้าแช่ให้มันดูดซึมน้ำเข้าไว้นะคะในถุงนี้ให้น้ำเข้าไป รวมอยู่กับดิน แล้วก็มะพร้าวละเอียดนะคะให้เข้าไปอยู่ในนี้นะคะ ให้เขาดูดน้ำไว้แล้วเราก็เอาไปตอนได้ค่ะ แช่น้ำเขาไว้ก่อนนะคะ ให้เขาดูดน้ำให้เต็มถุง เดี๋ยวเราก็เอาไปตอนได้ค่ะ เนี่ยค่ะ แช่ในขันหรือในกระป๋องก็ได้นะคะ อันนี้เราก็เอา ยางเอาออกก่อนนะคะ ว่าเขาอมน้ำมากแล้ว เพื่อไม่ให้เขาเหี่ยว เราก็บีบๆให้เอาน้ำเข้าไป แล้วเราก็ค่อยมัดให้ตึงๆเลยนะคะ เนี่ยค่ะ มัดให้ตึงอย่างนี้นะคะ แล้วเราก็ตอนเสร็จแล้วก็เอาไปโปะที่ต้นมะละกอที่เราตอนนะคะ มันก็เสร็จเรียบร้อยแค่นี้อีกค่ะ ค่ะ สังเกตได้ว่าต้นนี้จะเป็นฮอลแลนด์นะคะ ที่เรากินมาโรยๆไว้ เอาเม็ดมาโรยแล้วก็ขึ้นนะคะ นี่ค่ะ ต้นเดียวนะคะ ซึ่งตรงเนี้ยเราตอนไปแล้ว แล้วก็ไปปลูกบ้านแพ้วแล้วขึ้นแล้วนะคะ พูดถึง แต่เรายังไม่ได้ถ่าย เดี๋ยวเราไปบ้านแพ้วจะถ่ายให้ดู อันนี้เหลือแต่ตอ เราตัดเขาไปแล้วนะคะ แล้วเราก็ถุงพลาสติกห่อไว้เพื่อไม่ให้ต้นเขาเน่านะคะ ต้นเขาใหญ่นะคะ เนี่ยโคนใหญ่ ใหญ่นะคะ ต้น เนี่ย นะคะ เดี๋ยวเราจะตอนกิ่งนี้นะคะ ก็เริ่มมีดอกเหมือนกันค่ะ เห็นไหมคะ แต่ตอนที่ เขามีรากแล้ว 40 วันมาตัด แล้วก็เอาเข้าไปปลูก เราก็จะให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะคะ เมื่อกี้เราตอนไปแล้วหนึ่งต้น อันนี้เราก็จะตอนอีกต้นนะคะ เพราะว่าต้นหนึ่งมันมีสองกิ่งเลยนะคะ สองต้นอยู่ในต้นเดียวกัน เดี๋ยวเราตอนต้นนี้นะคะ อันนี้เราก็ตอนเสร็จแล้วนะคะ ก็วิธีทำก็เหมือนกับต้นแรกที่เราทำนะคะ เนี่ยค่ะ ไม่ยากนะคะ ทุกคนทำได้ค่ะ เอาของในครัวบ้านเรากะปิ มีด ถุงพลาสติกที่เราไม่ใช้มาใส่ ดินละเอียดนะคะ เอามาผสมรวมกัน แล้วก็มัดเป็นถุงแบบนี้นะคะ เป็นถุงแกงถุงพลาสติก ขนาดเล็กอะค่ะ ใส่แล้วไปแช่น้ำเจาะรูนะคะ ไม้เจาะเจาะเจาะให้เขาอุ้มน้ำได้ แล้วเราก็มารอดูอีก 40 วันนะคะ ว่ารากเขาจะออกไหม น่าจะออกนะ เราเคยทำได้แล้วก็ไปปลูกที่บ้านแพ้ว ตอนนี้โตมีลูกแล้วค่ะ เดี๋ยวไว้ไปบ้านแพ้วจะถ่ายต้นที่เราตอนจากที่นี่ไปนะคะ เนี่ย เราก็ตอนจากตรงนี้ไป อันนี้ก็อีกต้นหนึ่ง ตรงนู้นก็อีกต้นหนึ่งนะคะ แต่เขาออกมาสองกิ่งขนาดนี้ ถ้าเขาอยู่ได้มันก็ดี แต่คราวเนี้ยพื้นล่างมันเป็นอิฐซะส่วนใหญ่นะคะ ให้เขาเลี้ยงแค่ต้นเดียวค่ะ ถ้ารอดก็รอด เราก็ได้กินลูกเขาอะค่ะ เนี่ยลูกเต็มคอเลย แต่ลูกเขาก็เหี่ยวเห็นไหมคะ เหี่ยว เนี่ยลูกเขาเหี่ยว ตายเนี่ยค่ะ เห็นไหมคะ ไม่รอด เพราะว่าข้างล่างมันเป็นอิฐนะคะ พื้นข้างบนหน้าดินอาจจะเป็น ดินนะคะ แต่ดินไม่เยอะ เราเลยต้องตอนเข้าไปเอาไว้บ้านแพ้วค่ะ ค่ะ อันนี้คือถังที่อยู่พยอมทองแมนชั่นนะคะ ถังบ้านเราที่กรุงเทพ ถังหมักนะ วันนี้เราจะเปิดถังหมัก เราไปตัดต้นยอหลังบ้าน เพราะว่ามันยื่นไปบ้านคนอื่นนะคะ เราก็ตัดแล้วเราก็เสียดายลูกมันค่ะ ลูกมันเต็มต้นเลย เนี่ยค่ะ จริงถ้ามีเวลาก็เอาไปทำเป็นน้ำหมักได้ แต่เราก็ ทำไว้แล้วมันมีอยู่แล้วอะค่ะ เราก็ทำหมักไว้หลายอันแล้ว เราก็เลยไม่เอา เราก็เลยมาใส่ ถังหมักชีวภาพนะคะ นี่ อันนี้เราไม่ได้เปิดเลย จะเป็นสภาพแบบนี้นะคะ คือบางคนถามเหม็นไหม <laughs> มันตอนนี้ไม่มีกลิ่นนะ มันไม่มีกลิ่นจริงๆ เพราะมันใส่ EM มันดับกลิ่น ใส่กากน้ำตาล หัวเชื้อเนี่ยค่ะ ลงไป เขาจะไม่มีกลิ่นนะคะ ถ้ามีกลิ่นเราก็ใส่ EM ลงไปอีกนะคะ แล้วกลิ่นมันจะหายไปเอง อันนี้เราก็เทลูกยอลงไป นี่เราก็กดลงไปนะคะ กดเศษอาหารลงไป ตอนเราจะกรองเราก็ใส่ถุงมือนะคะ ถ้าคนรังเกียจก็ใส่แมส แล้วก็เอากระชอนมากรองน้ำนะคะ ไว้สักเดือนหนึ่ง ใส่ EM ถ้าคนว่ากลิ่นมันเหม็นมากก็ใส่ EM เยอะๆค่ะ ถ้ามัน ว่ามีกลิ่นนะคะ แต่นี่ก็ไม่มีกลิ่นนะคะ เราใส่ EM กากน้ำตาลลงไปแล้วนะคะ อันนี้ที่เรากรองขึ้นมาแล้วนะคะ หัวเชื้อ ชีวภาพนะคะ เนี่ยค่ะ หัวเชื้อชีวภาพเพื่อไปผสมกับน้ำแล้วไปรดต้นไม้ เดี๋ยวไปบ้านแพ้ว เราก็จะไปผสมกับน้ำนะคะ แล้วก็ไปรดต้นไม้ เนี่ยค่ะ นี่ขนาดอยู่ในนี้นะเขายังตกตะกอนเห็นไหมคะ ขึ้นมาเป็นดำๆลอยขึ้นมานะคะ นี่คือต้นยอนะคะที่เราตัด เนี่ยค่ะ เราตัดเพราะว่ามันเอ็นไปข้างบ้านนะคะ เอ็นไปข้างบ้านเราเลยต้องตัดกิ่งที่ไปบ้านเขานะคะ นี่ก็มะละกอบ้านเขาเอ็นมาบ้านเรานะคะ ก็กลายเป็นว่า แบ่งกันกินค่ะ <laughs> อันนี้คือใบยอนะคะ ที่เราตัดมาแล้วเรากองไว้ค่ะ เราไม่ทิ้งนะคะ เดี๋ยวเราให้ใบเขาแห้งแล้วเราก็ไปทำหมัก เป็นชีวภาพได้เหมือนกันค่ะ เนี่ยค่ะ เดี๋ยวพอเขาแห้งเขาก็จะร่วงออกจากกิ่งนะคะ เราก็เขย่าเขย่าเอาใบแห้ง ไปหมัก เป็นชีวภาพได้เหมือนกันค่ะ กลายเป็นดินนะคะ เดี๋ยวมันจะกลายเป็นดิน ค่ะ วันนี้เราก็จะบอกนะคะว่าเครื่องมือที่เราจะตอนต้นมะละกอมีอะไรบ้าง คือมีมีดอันหนึ่ง คมๆนะคะ แล้วก็มีไม้แหลมอันนึง ไว้ผ่าครึ่งก็ได้นะคะ ถ้าเป็นต้นเล็ก แล้วก็มีกะปิค่ะ กะปิไว้ทาที่ต้นนะคะ ที่เราบั้งเป็นสามเหลี่ยมแล้วก็ มี เขาเรียกอะไรกากมะพร้าวละเอียด กับดินนะคะดินเป็น ดินที่ว่าผสมแล้วที่ละเอียดละเอียดนะคะ เป็นดินอะไรก็ได้มาผสมก็ได้นะคะ ที่เราซื้อจากต้นไม้ มาผสมกันแล้วไปแช่น้ำ พอตอนเสร็จแล้วเราก็จะโปะเข้าไปนะคะ กะปินี้มีความสำคัญนะคะ ตอนที่เราทาตอนที่เราตอนมะละกอแล้วเป็นรูปปากสามเหลี่ยมนะคะ เราจะกะปิทากะปิเนี่ยจะไปเร่งรากนะคะ เร่งรากให้ต้นมะละกอที่เราบากเข้าไปนะคะ เป็นรูปปากฉลามเนี่ยเป็นรูปสามเหลี่ยมแล้วทาเนี่ยมันจะไปเร่งให้มีรากเร็วขึ้นนะคะ เพราะในกะปิเนี่ย มี ตัวที่นำให้รากมะละกอเนี่ยเกิดขึ้นไว เพราะมันที่รู้มาในกะปินี่มันมีทั้งแคลเซียม มีทั้งฟอสฟอรัส มีทั้งอะไรหลายอย่างนะคะ ในตัวเนื้อกะปิเนี่ยคะที่คนก็กินได้ เอามาใช้กับต้นไม้ก็ได้นะคะเนี่ย เพราะว่ามันมีประโยชน์มากเลยนะคะ กะปิค่ะ สำคัญนะคะ เร่งรากให้รากเป็นหัวเชื้อที่ให้มีรากเร็วขึ้นนะคะ ค่ะ เรียบร้อยนะคะ ค่ะ อันนี้คือมะละกอที่เราตอนเมื่อวานนะคะ ถือว่าใช้ได้นะคะ เรามาลดน้ำแล้วนะคะ ใบเขาตึงนะคะ ไม่เหี่ยว เนี่ยค่ะ ใบตึง ใบไม่แห้งนะคะ เมื่อวานเรามาตอนถือว่าผ่านค่ะ ถือว่าผ่านนะ ต้นเขาไม่เหี่ยวก็คือไม่ตายอะค่ะ คือว่าเราตอนได้สำเร็จ เราดูอีกต้นนะ ต้นนี้ก็เมื่อวานเราก็ตอน นี่ โอเคนะคะ ใบก็ตึง ใบไม่เหี่ยวค่ะ คือว่าผ่านนะคะ เสียดายต้นนี้จังเลยอะ่ะ มันไปไหนไม่รอดเลย คือ เนี่ยเน่า มันไม่มีอะไรที่ เขาจะไปได้เลย เขาเลยเม็ดร่วงเดี๋ยวต้องพยายามหน่อย ถ้าไม่ได้เนี่ย ทำไงดีวะ สงสัยจะต้องตอน ลุ้นกันระหว่างตายที่นี่ กับตอนเราให้ไปตายที่บ้านแพ้ว เต็มคอเลยดกเต็มคอเลยอะ แต่มะกอที่ตอนแล้วจะเตี้ยนะคะ เขาจะเตี้ย โอเคนะคะ รออีก40 วันค่ะ เดี๋ยวจะให้ดูต้นไม้พญาหางหงส์นะคะ ดอกหอมมาก อันนี้อยู่หน้าพยอมทองแมนชั่นนะคะ บ้านเราเองนะคะ อันนี้เป็นตำลึงนะคะ อันนี้ยอดเขาไปแกงจืด ใส่บะหมี่ ทำแบบใส่ก๋วยเตี๋ยวได้เลยนะคะทำกับข้าว เนี่ยขึ้นนะคะเขาขึ้นเราหาหน่อเขามา ต้นเขามาปลูกนะคะ เนี่ยต้นเขาจะเป็นแบบนี้นะ นี่ค่ะ อันนี้เป็นตัวผู้นะ ถ้าตัวเมียจะใบจะใหญ่ อันนี้ตัวเมียนะคะ ตัวเมียใบตำลึงตัวเมีย ถ้าตำลึงตัวผู้จะเป็นอย่างนี้นะคะ ใบจะไม่ใหญ่เหมือนตัวเมีย พอกินเลยนะคะ เนี่ยเขาขึ้นยิ่งเด็ดก็ยิ่งแตกค่ะ เนี่ยเดี๋ยวเรากินแล้วค่อยมาเก็บ ตอนนี้เรายังไม่กินเราก็ยังไม่เก็บ เห็นไหมคะ ขึ้นเต็มเลย อันนี้ข้างบ้านเรานะคะกำแพงบ้านเรา อันนี้ก็ต้นกินกับส้มตำนะคะ มะตูมแขก เขาเอายอดตรงเนี้ยไปกินกับส้มตำจะอร่อยมากนะคะเนี่ย ต้นหม่อน อันนี้ก็ต้นหม่อนนะคะ กินแก้เบาหวาน เพราะว่าเราเป็นเบาหวานเราก็เลยปลูกไว้ต้มกับน้ำเอาใบไปต้มกับน้ำ ดอกทองอุไรก็ได้นะคะ แต่ทองอุไรเราก็ไม่ได้ปลูก อันนี้ย่านางนะคะ เป็นฤทธิ์เย็น แล้วก็ มันมีเหมือนกับเป็นพืชชนิดเดียวนะคะ ที่คั้นออกมาในยีนเขาเนี่ย กินได้จะดีมาก เอาน้ำต้มสุก มาคั้นนะคะ คั้นแล้วก็เอาใบเนี่ยสัก5 ใบ 10 ใบมาคั้นแล้วก็กินแทนน้ำนะคะ เขาบอกจะดีมาก มีคลอโรฟิลสูงนะคะ ใบยะนางเราก็ปลูกไว้ค่ะ ปลูกไว้อย่างเล็กอย่างน้อยนะคะ หน้าบ้านเรา อันนี้ก็พริกนะคะ ขึ้นเองธรรมชาติ เราก็มาปลูกใส่กระถาง นี่นะคะ โตเลย นี่เราก็ซื้อดินซื้ออะไรไว้แล้ว เดี๋ยวเราไปบ้านแพ้วเราก็จะเอาไปด้วย อันนี้ก็บริเวณ หน้าบ้านเรานะพยอมทองแมนชั่น เดี๋ยวเราจะให้ไปดูมะยม ก็ปลูกกล้วยไม้ไว้นะ ปลูกกล้วยไม้ไว้ มะยมเราออกเต็มเลย ตรงนี้ถังหมักค่ะ เป็นถังหมัก นี่มะยมเราออกเต็มเลย เห็นไหมคะ มะยมออกเต็มเลยค่ะ ไม่ค่อยมีใครกินอ่ะ มีแต่เด็กนักเรียนนะคะ เด็กหอมาเก็บกินค่ะ ร่วงซะส่วนใหญ่ ดกมากเลย เนี่ยมันอยู่ในกระถางแบบเนี้ย <laughs> อยู่กระถางแบบเนี้ย อีเหละเขขาแต่ก็ดันมีลูกให้เรากินได้ตลอดเหมือนกัน อันนี้ก็นกเรา นกสันคนัวนะคะพันธุ์สันคนัวกับกิมสันเราเลี้ยงไว้ ว่าไงลูก ว่าไงเด็กๆลูก อยู่ครบไหม สี่มีเรามีทั้งหมด5 6 7ตัวนะคะอยู่ในกรงนี้ อยู่ในกรงก็มีนะคะ ไม่ลูก ไม่ครับ